ครับ เติมไฟให้มันแรงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองไปพร้อมๆกันครับ ว่ามันจะ กินได้หรือเปล่าผมกลัวอย่างนี้ครับกลัวมันระเบิด ตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม ยังไม่น่าจะระเบิดก่อน ร้อนมากๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในสวนในป่านะครับ แต่ผม อยากกินกาแฟ แต่ผมไม่มีหม้อหรือ ไม่มีอะไรที่จะมาต้มน้ำนะครับ แต่ผมมีน้ำอยู่1 ขวดครับ เดี๋ยวผม ลองต้มดูนะครับ ต้มใส่ไปทั้งขวดแบบนี้แหละครับ ใส่ในกองไฟนะครับ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะครับ จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ มารอดูไปพร้อมๆกันครับ ผมได้ก่อไฟเอาไว้แล้วนะครับ กองไฟที่ผมก่อ ผมได้ก่อไฟไว้แล้วนะครับ ผมได้ก่อไฟไว้แล้วนะครับ นี่ กองไฟที่ผมก่อไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเราตั้งไปเลยนะครับ ตั้งไปในกองไฟเลยครับ โอ้ร้อน พยายามตั้งให้ตรงๆนะครับ ตั้งให้ตรงที่สุด แล้วก็ใส่ไฟเลยครับ เติมไฟให้มันแรงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองไปพร้อมๆกันครับ ว่ามันจะ กินได้หรือเปล่า มันจะเหลือให้เรารับประทานหรือไม่ เดี๋ยวผมจะต้มสัก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มสัก10 นาทีนะครับ ผมจะจับเวลานะครับ จับเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าเราจะได้กินหรือเปล่า ผมกลัวอย่างนี้ครับกลัวมันระเบิด ตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม ยังไม่น่าจะระเบิดก่อน อยู่ใกล้ๆได้เดี๋ยวผมก็ออกห่างแล้วนะครับ น้องๆเด็กๆอย่าไปทำตามนะครับ มัน อาจจะอันตรายครับ การก่อกองไฟการ ทำอะไรที่เราไม่รู้ผลลัพธ์ของมันนะครับ มันลองให้ เพื่อนๆดูครับ ว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเราทำแบบนี้ นี่ตอนนี้ผ่านไป4 นาทีแล้วนะครับ4 นาที 30 วิ ปฏิกิริยาก็คือ เริ่มมีฟองอากาศอยู่ตรงฝาขวดนะครับ น้ำน่าจะดันอากาศ ข้างในออกมาน้ำมันแสดงว่าน้ำข้างในมันเริ่มเดือดแล้วนะครับ การต้มแบบนี้มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราห้ามไม่มีอากาศในขวดนะครับ ห้ามมีอากาศในขวด ไม่งั้นมันจะไหม้นะครับ ตอนนี้ผมว่าน้ำในขวดเดือดแล้วนะครับ อีกสักไม่ถึง10 นาทีแล้วครับอีกสัก แป๊บผมจะ เอาออกแล้วนะครับ อีกสักประมาณสัก2 นาที เราต้มสัก7 นาทีพอนะครับนี่ครับน้ำมันเริ่ม ไหลออกมาแล้วครับแสดงว่าข้างในเริ่มเดือดนะครับ อันตรายนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับเผื่อมันจะระเบิด นี่ตอนนี้ ผมว่าน่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกแล้วนะครับ น่าจะร้อนแต่ผมใช้ผ้าจับ นี่ครับยกออกมาแล้วนะครับ ขวดมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับสีขวดออกจะดำๆมีเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ นี่ครับน้ำมันไหลออกมาครับแสดงว่าน้ำข้างในเดือด เราต้องค่อยๆเปิดนะครับ นี่ครับกาแฟของผม เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกินกันนะครับ เราค่อยๆเปิดนะครับ ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวมันจะแตก กลัวมันจะระเบิด ร้อนมากๆครับ โอ้ น้ำร้อนมากเลยครับ ขอดมหน่อยนะครับว่ามันมีกลิ่นพลาสติกเหม็นหรือเปล่า ไม่มีกลิ่นนะครับ เทลงแก้วเลยครับ ร้อนนะครับจับดีๆ นี่นะครับกาแฟของเรา เบื้องต้นไม่มีกลิ่นเหม็นไหม้พลาสติกนะครับ โอ้น้ำเดือดมากๆเลยครับต้มมาม่าต้มไข่นี่สบายเลยครับ เอาไปลวกไข่เอาไปต้มมาม่านี่สบายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับว่ามันจะมีกลิ่นพลาสติก ได้มีรสชาติของ <laughs> พลาสติกไหมหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ไม่มีกลิ่นเลยครับ กลิ่นเหมือนเราต้มน้ำกับ หม้อกับ ไอ เตาไฟฟ้าเลยนะครับ อร่อยครับ ต้มมาม่าต้มน้ำนี่ สบายเลยครับ กินได้ครับ ผมรับรองกินได้ครับ กินได้แน่นอนว่าผมกินแล้วครับ กินจริงๆนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า มันจะมี สารเคมีตกค้างหรือเปล่าครับเพราะเราเอาพลาสติกไปเผานะครับ ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ อย่าไป ทำบ่อย ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับไม่รู้ มันจะมี ปัญหาต่อสุขภาพหรือเปล่า โอเคครับเท่านี้ครับเดี๋ยว ผมก็จบคลิปแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูนะครับถ้าว่า ชอบหรือ อยาก ให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์ไว้นะครับกดติดตามให้ด้วยก็ดีครับ ขอบคุณมากครับ